พี่น้องภูมิใจไทยจังหวัดนครพนมที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผม มีเรื่องและมีความในใจ ที่อยากจะมาพูดมาเล่าสู่พี่น้องชาวภูมิใจไทย ในจังหวัดนครพนมเพื่อจะได้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นภูมิใจไทยของตนเอง เพราะที่ผ่านมาหลายปีพี่น้องจำได้ไหมครับ ตั้งแต่ตอนผมตัดสินใจมาร่วมกับพระท่านเนวินชิดชอบพระท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านศักดิ์สยามชิดชอบและหลายหลายคนซึ่งเป็นผู้นำพรรคภูมิใจไทยในปัจจุบันนี้ ผมถูกโจมตีว่าทรยศหักหลังขายตัว ทำดีแค่ไหนพี่น้องนครพนมก็บอกไม่เอา ในที่สุด ผมถูกพี่น้อง ลงโทษให้สอบตกไม่ได้เป็นสส แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของครูแก้ว ด้วยความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทย ที่สอนผมอบรมผมแนะนำผมบอกว่าแก้วต้องทำเพื่อประชาชนต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นผมจึงไม่ท้อทำความดีต่อไป7 ปีต่อมาพี่น้องที่เคารพครับมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง ผมต้องขอบคุณพี่น้องเขตหนึ่งจังหวัดนครพนมศรีสงครามนาว่านาทมบ้านแพงที่ทำให้ผมได้เป็นสสอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเขต2เขต3เขต4ที่ให้กำลังใจครูแก้วให้กำลังใจพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสสเขตจังหวัดนครพนมมีภูมิใจไทยอยู่คนเดียวคือศุภชัยโพสุ แต่หัวหน้าอนุทินชาญวีรกุลท่านเลขาศักดิ์สยามชิดชอบครูใหญ่เนวินชิดชอบให้ความไว้วางใจให้คนนครพนมคนนี้แหละครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์2 ปี 3 เดือนครับพี่น้อง สอบตกไป7 ปีทำความดีต่อมา เลือกตั้งใหม่ ชนะพรรคเพื่อไทยในเขตเลือกตั้งที่1 30,000 คะแนนครับพี่น้องครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่พรรคภูมิใจไทยท่านครูใหญ่ท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคมีมติให้ส่งคนนครพนมคนนี้แหละครับไปดำรงตำแหน่งเป็นรองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติประเทศไทยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองในนามพรรคภูมิใจไทย เนวินชิดชอบบอกกับผมยังไงพี่น้องรู้ไหมครับฟังให้ดีแก้ว พี่ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคราวก่อนนู้น และให้ตำแหน่ง รองประธานสภาในวันนี้ พี่ไม่ได้มอบให้เป็นของแก้วไม่ได้มอบให้เป็นสมบัติของครอบครัวโพสุแต่พี่มอบให้เป็นของขวัญสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมทั้งจังหวัด พี่น้องที่เคารพครับ 3 ปีเศษๆที่ผ่านมา พี่น้องเห็นไหมครับ ผมเป็นสสผมเป็นรองประธานสภา อยู่สังกัดพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยดูแลจังหวัดนครพนมของพวกเราอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย พี่น้องดูเอาครับสสจากจังหวัดอื่นมานครพนมเขาอิจฉานครพนมมีสสคนเดียวได้ถนนหนทางหลายพันล้านหลายหมื่นล้าน